ตาย วันดาวโอ้มีป้อมปืนเยอะมากนะ ตาย เคยิงฟรีอยู่ reload มามุมนี้ก็ยิงฟรีดิครับเพื่อนอะไรล่ะครับเพื่อนโอ้โหสุดยอดมุมนี้ยิงฟรีจัด สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ท่านในเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง Season สอง Master of Arms นะครับผมก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดให้เล่นกันแล้วนะครับในส่วนของ Season สองนะ Battle พง Battle Pass อะไรต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาค่อนข้างไวนะปืนใหม่อะไรต่างๆนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปลดนะโอเควันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของปืนแรกที่ผมปลดมาก่อนจะปืนใหม่ล่าสุดครับ M16A3 นะครับผมโอเคซึ่งก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของปืน M สิบหก A สาม ครับเป็นปืนของ Battlefield ภาค สาม นั่นเองซึ่งเป็นอีกหนึ่งปืนที่ถ้าเราปลดมาได้แล้วก็คือมีของแต่งครบเลยซึ่งวิธีการปลดง่ายๆครับก็คือใช้ปืนกระบอกนี้ครับสกาหรือว่าผมเรียกสกาแหละนะครับเป็นปืนที่มีในส่วนของเครื่องยิงลูกระเบิดมาให้ด้วยซึ่งก็ต้องใช้ในส่วนของปืนเนี้ยยิงให้ได้หนึ่งร้อย kill แล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ย kill หรือว่า assist สามสิบนะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะครับซึ่งถ้าทำเสร็จแล้วก็จะปลดกระบอกนี้มาทันทีนะครับซึ่งส่วนของ M สิบหก A สาม นะครับก็จะปลดล็อกเรียบร้อยเลยนะครับก็คือมีในส่วนของทุกอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบฟาร์มเลวงเลเวลอะไรอย่างนี้ก็สามารถแต่งได้ตามใจเลยครับมีทั้งคูณสามคูณสี่คูณหกมีถึงคูณเจ็ดเลยนะเออนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับปืนก็จะมีในส่วนของ Heavy Barrel Factory Barrel อะไรต่างๆก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยในส่วนของข้างล่างนะครับก็จะมีในส่วนของ grip ขาทรายเลซงเลเซอร์ที่ปืนนี้ hip fire ได้นะเท่าที่ผมไปลองเล่นมาหรือว่าจะในส่วนของยิงในส่วนของ เอ็ม สามศูนย์สอง นะครับเป็นการยิงลูกระเบิดก็ได้นะครับผมแล้วแต่ถนัด โอเคผมใส่ไปตามนี้แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มี skin นะฮะปืนนี้ไปเราเข้าไปลุยในเกมดีกว่าครับผม กับ map ใหม่ด้วยฮะจะได้ดูแบบชัดๆ <laughs> Ready for the mission หากผมหยิบ เอ็ม สิบหก มาทำไมมันถือ ร้อยนัดวะ <laughs> โอเคเรามาขับรถลุยกันดีกว่า มาครับผม มาลุยกันครับ ก็เป็นหนึ่ง map ที่ผมว่าอลังการดีนะครับไปเพื่อน let's go ขับรถไปลุยมันกันเถอะ ซึ่งภาพที่อยู่ตอนนี้นะครับเป็น high นะผมปรับไว้ที่ high นะครับโอ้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 เพื่อนอย่าทำร้ายผมอย่างนี้เด้ <laughs> ไม่ทำอะไรชนกันเองนั่นแหละ อ้าวทำไมผมไม่ถือ เอ็ม สิบหก วะเออช่างมัน <laughs> เรียกว่ามาเก็บปืนอีกกระบอกหนึ่งไง เอ็ม หกสิบ อ่ะเออเพราะว่าต้องทำ quest นะ Let's go Let's go ข้างหน้ามีศัตรู บึ้มไปเลยฮะอ่าโอ้ผมก็บึ้มเช่นกันอ๋อเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ <laughs> ได้เหรอ นี่ต้องเล่น Assault โอ้ผมไปกด Engineer นั่นเอง มาในส่วนของปืนครับก็เรียกได้ว่า เสียงปืนก็โอเคอยู่นะเอานั่น ยานพาหนะศัตรูเอาไป โดนไหมบึ้มโอเคเคลียร์ <laughs> นะก็เป็นปืนที่ ยิงมันดีนะเสียงปืนค่อนข้างดีเลยแล้วก็กระสุนให้มาเยอะมากนะครับมีคนถามด้วยนะตอนผม live stream ก็บอกโอ้พี่กระสุนเยอะเออกระสุนเยอะจริง magazine หนึ่งหลายเยอะมากอ่ะ อันนี้อันนี้ยิงไม่ได้เนาะ <laughs> ซึ่งปืนผมว่าค่อนข้างค่อนข้างนิ่งนะ คุมง่ายมากนะครับยิงง่ายมากครับโอเค เห็นไหมครับปืนค่อนข้างนิ่งเลยอะเป็นหนึ่งปืนที่ผมชอบมากตอนนี้ เสียดายอย่างเดียวคือมันแต่งไม่ได้ฮะอ๋อ อ๋อยิงมันยิงเพื่อนเราอยู่นี่หว่าเมื่อกี้แม่เพื่อนรับกระสุนให้อ้าวข้างบนมีคนอีกแม่ อันนี้ก็เป็นด่านที่นัวมากนะครับผมบอกเลย ข้างหน้ามีตูแน่ๆโอ๊ยข้างหลังเหรอหุ้ยเพื่อนมีตัวใหม่แล้วเดี๋ยวตัวใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะแต่ไว้เจอกันแน่นอนตัวใหม่นะฮะอุ้ยข้างหน้ามีคนนี่หว่า อ่าบอทบอท ก็บางคนก็ยังถามนะว่าเกมนี้มีบอทไหมก็มีบอทนะครับอืมยังไงก็ยังมีบอทอยู่ถ้าคนยังไม่เต็มห้องฮะบอทก็ยังมาเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วง <laughs> มีแน่นอน ศัตรูสวย ตายมา reload หมดแล้วปะ หมดแล้วครับหมดแล้วเอ้ยเพื่อน อ่าโอเคเพื่อนชุบละ โอ้เรายึดแบบยึดไกลอยู่นะ ฝั่งนู้นเหลือ ดี หนึ่ง กับ E E หนึ่ง นะ โอ้ข้างบนยิงมา โอ้ระยะนี้เราเสียเปรียบอยู่เจอสกาก็ไม่ไหวนะ ขึ้นช่องข้างบนไปโคตรเท่ช่องนี้บอกเลย อ่าแล้วตรงนี้ไปไม่ได้นะครับโอเค ข้างบนเนี่ยผมว่าแม็กเคเหมาะมากครับ reload ก่อนปั๊บปั๊บ มีคนอีกแหละ จะวิ่งมาทางไหนเพื่อน ทางนี้ใช่ไหมล่ะสวย ไปครับลุยต่อ ตาย ก็มาเลยครับผมว่ามันยิงมันมากนะ เอ็ม สิบหก เนี่ย <laughs> ยิงโคตรมัน
Secured most of the sectors. Defend them at all costs.
ตายครับแม่ ยิงสนุกสนานจริงๆ เอ็ม สิบหก กระบอกนี้อันนี้ไม่ได้นะ โอ <laughs> เค reload มีคนด้านขวาปะ อ๊อฟเอา เหมือนผมได้ยินเสียงขวาหันไปเอามาซ้ายพอดีเลย ทีมเราก็โหดจัดๆนะตอนนี้ โยนสุดมาก่อน
Sir, they're holding objectives.
ข้างหน้ามีคนเยอะอยู่อะ เข้ามาไปก่อนเลยฮะ มี snipe ด้วยว่ะ เพื่อนไปซ้ายเพื่อนไปซ้ายผมวิ่งใส่ ตายอุ้ยอุ้ยอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไป <laughs> มีคนชุบป่ะฮะตรงนี้มีคนหนึ่งเพื่อน เฮ้ยออมหลังอีสปอร์ตว่ะ มาครับขึ้นมาข้างบนเลยแล้วกันอึ๊บโอเคมุมนี้มุมดีอยู่ กดไปก่อนโอเคสวย reload โอเคได้เฉยมีตัวอยู่ด้วยนะโอเคเปลี่ยน scope ครับคูณสามโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฮิวมา อุ้ยระยะนี้โอ้โหเจอสกาติดคูณหกเอ้ยคูณ สี่จุดห้า ไม่ไหว สำหรับผมว่า m16 มันยิงไกลๆมากก็ไม่ค่อยได้นะเท่าที่ผมลองนะมันปืนมันดีด แต่ระยะใกล้โอเคเลย ระยะไกลคือปืนดีดมากครับดูนะ ดูดิค่อนข้างดีดเลย <laughs> แต่มีคนบอกว่าชอบชอบแบบใส่ที่เก็บเสียงอะนะนี่ฮะใส่ที่เก็บเสียง damage ลดด้วยนะฮะ แต่ก็โอเคใส่ให้ดูใส่ให้ดูนะครับ เสียงคือแบบอีก feel เลยนะแต่ผมว่าเสียงมันโอเคมากเลยผมชอบมากนะปืนกระบอกนี้แรกๆก็เล่นแล้วงงๆนะแต่หลังๆเออรู้สึกว่าโอเคเสียงมันดีมาก โอ้พายุมา โอ้โหเบาหวิวเลย ขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าน่าจะมีคนหรือเปล่า น่าจะมีคนอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เนี่ยเปิดไปได้ปะเปิดได้ดิ น่าจะมีคนปะ เปิดมา โอ้โห <laughs> ยิงระยะไกลเจอระยะใกล้มา ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับผมอะ <laughs> ในส่วนของเก็บเสียงอะ ผมใส่ลองบาวเรลไปนะฮะมา โอ้โอ้โอ้โอเค โยนยาฮิวไปก่อน น่าจะมีศัตรูมา เอาไปเลยครับเพื่อนให้ฮะเอาปลาเอาปลาระเบิดคิวคือระเบิดไม่ได้ระเบิดนะปลาโดนนะ <laughs> น่าจะมาซ้ายล่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหอันนี้เล่นยากอยู่เบิดไปก่อนหนึ่งลูก มันมีรูข้างบนให้ยิงมาไง โอ้ยกระสุนหมด ยัดแม่งใหม่ บนนู้นเลยนี่หว่า ป้อมปืนด้วยนั่นน่ะ ผมว่าขึ้นไปจัดการข้างบนดีกว่า อุ๊ย <laughs> มาจังหวะนี้เล็งแล้วคือตายเลยฮะเอาขึ้นไปข้างบนแล้วเพื่อนฆ่ามันได้ไหมนะ ไม่ได้ เพื่อนชุบขอบคุณมากครับอุ้ยระเบิด เข้าไปก่อนหนึ่งลูก ตาย reload มีอีกป่ะ มาจังหวะคือต้องต้องต้องยิงเลยนะ <laughs> เล็งไม่ได้อะเล็งไม่ทันนะมาขึ้นศูนย์ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
Strength is noticeably down.
โอเค ว่าไงครับเพื่อนโอ้มีตัวโอ้โหเยอะอันนี้เยอะอุ้ยข้างบนมีอีกตัวฮะต่อให้ฆ่าตัวนี้ได้ก็โดนข้างบนอีก <laughs> เยอะจัด โดดลงมาแบบหล่อเท่โอ้โหโดดมาแบบสวยๆลงสวยๆหน่อยปั๊บโอเคได้อยู่ โอเค ตายมาโอเคอยู่ข้างบนละน่าได้เปรียบแล้วครับ เมื่อกี้เจอไอ้แก๊งไอ้นั้นยิงกันลุงรัวๆเลย โอเค reload อยู่ไหนครับเพื่อนศัตรู มองหาก่อนมองหาก่อน หมดมันมีปะ ไปไหนกันหมดแล้ววะพออุตส่าห์มาถึงนี่คนหายหมดเลย โทษเราคุมข้างบนแล้วอะไม่น่ากลัวละ ตายสวย reload ปั๊บ โหทีมเรา <laughs> ทีมเราโหดมากครับรอบนี้ อุ้ย เพิ่งไปเห็นครับ <laughs> มีสองตัว อะไรยิงอะไรมาเพื่อน โอ้ reload เออ เข้าไปก่อนหนึ่งลูก ประตูเยอะอยู่นะอ้าวเราได้คิวเฉย สวยอยู่ กดไปก่อน ไม่โดนโอ้ยโดนอยู่ reload อืม โอ้ได้อยู่นะครับเอาเบิร์ไปตรงนั้นแน่ๆถ้าคำนวณมาถูกต้อง <laughs> อ่าใช่ครับ <laughs> คำนวณถูกต้องจริงๆ reload ก่อนฮึบอืมโอเคสวย มีป่ะ ซ้ายนะอยู่ซ้ายป่ะ ซ้ายเคลียร์ ไปข้างบนไปไหนแล้วเพื่อน ตายโอเค เย้ยระเบิดโอ้ยตัวลอย โอ้ตรงนู้นเยอะมากเลย ผมยิงนี่มันโดนบ้างไหมเนี่ยไม่น่าโดนไหมเพราะมันไกลมากอะ ต้องต้องงัดเยอะมากอะ ขึ้นมาข้างบนละกันเอ้าล่วงเฉยเลยโอเคสุดยอด reload เดี๋ยวใหม่โอเค ตาย ฮิวก่อน รอดไหมไม่รู้ ฮิวก่อนละ หน้ามีตัว ตายอู้เยอะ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  reload โอเคได้ฮิวนึง อุ้ยมันนั่งมันนั่ง <laughs> ถ้าเกิดเราใส่แบบเน้นคุมปืนเราจะเป็นยังไง มันจะง่ายขึ้นไหม มันก็ง่ายอยู่นะ อุ้ย เอ้าอะไรเนี่ย เอ้า what <laughs> อะไรวะงงเลยโดดลงมาเฉยเลยเออแล้วโดดไปตายฮะ ผมว่าเน้นใส่แบบเน้นคุมปืนดีกว่า น่ามีประโยชน์กว่านะฮะ เนี่ยได้อยู่นะ เราต้องดันไปหามัน เพื่อเราดันเข้าไปแล้วปะ สวยอยู่ หน้าตู หน้าตูปะใช่ reload ยัดได้ไหมโอเค มา มาปะล่ะสนุงสไนอ่ะผมยิงหมดอ่ะ เข้าหน่อยเข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อย มีอีกไหมมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง นอนเห็นนี่หรือเปล่า เคลียร์ปะเคลียร์ครับสวยโอ้ข้างหลังยิงมา ไอ้ตรงนู้นแน่ๆเลยที่มันยิงเราเมื่อกี้ ตายครับ มีตัวมา สวย ผมโยนฮิวไว้นี่หว่าโอเค reload
Almost every sector is under our control.
เคลียร์แล้วไหม
Keep it that way.
เห็นตัวอยู่ อ้าวตายแล้วนี่หว่า ตาย มา เอสหกปืนเทพ อุ้ยทิ้งฮอใส่กันเลยเหรอครับ เห็นละอู้เห็นละเห็นคนละเห็นคนละ โอ้จะปาระเบิดพอดี <laughs> timing เสียเลยช็อตนี้ โอเคมันพังได้ป่ะอันนั้นอ่ะไม่น่าได้เพราะมันต้องขึ้นไง ปาระเบิดไปก่อนโอ้ยหกคนเลยเหรอ หกคนเลยเหรอ หกคนก็เยอะอยู่นะโอเค reload จะเราจะชนะนะ อุ้ย ไม่ตายเฉยไม่เป็นไรเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วสวยอยู่สวยอยู่ แต่นะไม่น่าชุบได้หรือชุบได้วะชุบได้ดิ เรียบร้อยสวยอยู่สวยอยู่หมดแล้วปะ อุ๊ย <laughs> โดนสไนเทพยิงอัดเต็มๆเลย จบแล้วครับผมแม่
It's over.
กำลังมันเลยว่ะ
Battle is
ผมว่าเป็น Assault Rifle ที่ออกไปทางแบบออกไปทาง เอส เอ็ม จี อ่ะออกไปทางแบบเน้นระยะใกล้มากกว่านะครับผมอุ้ย อันดับสองถือว่าโอเคอยู่เราคิวทั้งหมดเท่าไหร่ฮะสามสิบเอ็ดตัวใช้ได้ใช้ได้โอเค
Assault on Alpha one begun by our forces.
มาลุยกันต่อกับ m16 ครับเรามาลองเล่นในส่วนของ Breakthrough กันบ้างดีกว่าอ่าโอเค Reloading แม่ผมว่าจริงๆ ถ้ามี magazine ใหญ่กว่านี้นะหมดน่าจะตอบโจทย์ผมมากเลย <laughs> แต่ผมว่าแค่นี้มันก็โอเคแล้วเพราะปืนมันค่อนข้างลั่นเร็วมากนะฮะ โอเคเน้น control ปืนแล้วกัน สวยอยู่สวยอยู่ อุ้ยโดนหัวนะสุดท้ายสวยครับ โยนยาไป ไปครับไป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  เดี๋ยวขึ้นข้างบนมาตรงนี้น่าได้เปรียบกว่า เข้าไปก่อนหนึ่งลูก ขวามือน่าเยอะปะ เยอะอยู่เยอะอยู่นี่น่าจะมีมุมยิงอยู่นะ ตายครับสวย reload จะได้ใหม่ปาไปก่อนหนึ่งลูก โอเค reload ก่อนปั๊บปั๊บอืม โอ้ยป้อมปืนป้อมปืน reload เบิดไปเลยเพื่อนโยนยาก่อนโยนยาก่อนโอเคโดนไหมน่าจะโดนอยู่ โอ้มันมันไม่ให้เราออกแต่เรายิงได้อะไรเงี้ยอยู่ สุดหมดอีกแล้วอือแม็กมันน้อยจริงแม็กมันน้อยจริงแม็กมันน้อยจริง โอ้โห มินิไอ minigun ของไอ้นั่นนี่หว่าตัวใหม่ตัวใหม่แต่คลิปหน้าเจอกัน <laughs> ถ้าเราเล่นแบบเคาะนี่จะยิงได้ไหม ไหนขอลองหน่อยครับ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ อุ้ย โดนหัวเฉย reload ไประยะใกล้ต่อ ยะดังใหม่ฮึบอืม โอเคเราต้องดันเข้าไปข้างในเนาะ เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวังป้อมเพื่อนระวังป้อมป้อมไปก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก ถึงไหมน่ะ ถึงครับถึงถึงที่ตัวเองนั่นแหละ โอเคเรากดไปก่อนกดไปก่อนโดนด้วยนั่นน่ะ reload เข้าไปก่อนหนึ่งลูก ปาระเบิดไป ระเบิดไปเรื่อยๆแหละ ตอนนี้ตอดไปก่อน ฝั่งนู้นก็ปาระเบิดมาเช่นกันฮะ ประตูสวย กดวันกดวันโอเค กดไปอีกหนึ่งตัว โอ้โอ้ ปาระเบิดแม่นซะด้วยนะครับ อืมเข้าไปก่อนหนึ่งลูก ยิงไปที่จุดเดิม โอ้ระเบิดเพียบเลยเว้ยเฮ้ย ชุบยังไงล่ะเพื่อน ตรงนู้นมีป้อมปืนนะ ตรงนั้นมีอ่ะขอดันหน่อยแล้วกันไม่ไหวละ เข้าไปหนึ่งลูกระเบิดมาข้างใน ตาย reload โอเคมา ต้องวิ่งเข้านี้วิ่งเข้านี้ ตายสวย reload อุ้ย อุ้ยได้อยู่ โอเค ยิงเดือดอยู่ reload เข้ามาข้างหน้าประตูเหรอครับ อู้เยอะมาก <laughs> บึ้มไหม โอ้ เข้าขนาดนี้แล้วเพื่อนนะ <laughs> น่าจะยึดได้ล่ะผมเข้าไปเคลียร์ขนาดนี้ถ้าเพื่อนคิวถ้าเพื่อนเอาไม่ได้นี่ผมเสียใจแล้วจริงๆ <laughs> แต่ว่าปืนมันก็ค่อนข้างดีจริงๆนะแบบ มันเหมือนเป็นแอสซาวที่ค่อนข้างรัวมากเลยนะเออถ้าเทียบกับกระบอกหลายๆกระบอกที่เราเคยเล่นมาในภาคนี้อะนะ เดี๋ยวได้แล้วล่ะ เดี๋ยวได้แล้วล่ะเพื่อนโอเคสวยไปลุยต่อ อันนั้นเขานั่งทำอะไรอ่ะเอ้าวัดอ๋อเลือกของอยู่เหรอเอ้ยก็ไม่ใช่นี่วะ ตาย reload ข้างหน้ามาอีก โอเคไปเบอร์ก่อน reload ไม่เสร็จเลยแป๊บนึงนะเพื่อนนะ รอ <laughs> ก่อนนะศัตรู ผมกำลัง reload ปืนอยู่ ดันครับดัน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 เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดพยายามเคลียร์ให้หมด โอ้โอ้เดี๋ยวหิวก่อนหิวก่อน เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วตื่นเต้นเลยมาตื่นเต้นกันหน่อยโอ้ยระเบิดระเบิดโอ้โอ้โหระเบิดแล้ว เกือบตายอยู่ ได้คิวด้วยนะสวยอยู่ครับสวยอยู่โอ้โหคิวรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย โอเคผมอ้อมมาอีกฝั่งดีกว่าผมว่าด่านนี้เราต้องเล่นแม็กเคครับแล้วขึ้นไปข้างบน น่าจะเป็นมุมที่ได้เปรียบกว่านะฮะ ไปครับ อึ๊บโอเคมีตูปะ มีตูด้วยนะฮะ โอ้โห ยิงไม่ทันเลยผมต้องขึ้นมาเคลียร์ข้างบนเพราะมันสามารถเปิดไอช่องทางขวาเมื่อกี้ได้ฮะ แล้วรู้สึกตรงนี้รู้สึกจะเป็นแค่แม็กเคเท่านั้นนะที่ขึ้นไปได้นะ อ้าวแล้ว ที่โดดขึ้นมา โอเคอยู่ โอ้สวยเกือบยิงไม่โดนแล้วอุ้ยตรงนู้นเยอะไปไหนแล้ววะ อ้าวเกิดใหม่พอดีรออยู่ มันต้องเปิดฝั่งนู้นปะ ใช่ใช่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มีคนมั้น่ะเฮ้ยปะอะไรระเบิดแล้ววะเอาเปิดไม่ได้เหรอโถนึกว่าเปิดได้ นึกว่าเหมือนใน Conquest เอาเปิดไม่ได้ก็เปิดไม่ได้ครับ แล้วเราจะยิงอะไรดีอะ โอเค ไปเล่นฝั่งนู้นแล้วกัน วิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย วิ่งเข้ามาอย่างนี้เลยโอเค มาฮะอาศัยควันข้างหน้ามีคนปะ ตาย ป้อมปืนอีกอือหือ เข้ามาก่อนหนึ่งลูก โอเคตรงนี้เคลียร์ เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ละตรงนี้เคลียร์ละ ลงเลยเพื่อนที่จะลงมาเราก็ได้นะ โอเค reload อึ๊บจึ๊บ อืมตาย ยิงไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้เห็นชื่อฮะเห็นชื่อขึ้นก็กดไปก่อนกระสุนเราเยอะกระสุนเราเยอะโอเค reload ตาย โอเคห้าตัวละ โยนยาไปไปเพื่อนลุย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  สวยมากตัวท้าย ข้างบนมีข้างบนมี โอ้ ตัวใหม่ด้วยว่ะตัวใหม่ด้วยว่ะ ขวามีปะเหมือนขวาจะมีเอ้ยเหมือนซ้ายจะมี โอเคตาย หมดยังนี้หมดละ reload แม็กใหม่เข้าไป ซ้ายมา เข้ามาก่อนหนึ่งลูก grenade going out สวย reload ข้างบนมีคนเหรอ โอเคเคลียร์ กดไปก่อนอะโดนไม่รู้ไม่รู้กดไปก่อน โอเคปืนมันยิงมันจริงนะยอมรับเลย โอ้เยอะมากหนูเยอะมากเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนฮึบ ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งยิวก่อนฮะ โอ้จะตายผมดูเลือดดิเลือดเหลือหนึ่ง รอได้รอได้รอได้โอ๊ย <laughs> สี่ไฟ โอเค มาตรงนี้เคลียร์ป่ะ เคลียร์อยู่นะ ตาย วันดาวโอ้มีป้อมปืนเยอะมากนะ ตาย เคยิงฟรีอยู่ reload มามุมนี้ก็ยิงฟรีเด็กครับเพื่อนอะไรล่ะครับเพื่อนโอ้โหสุดยอดมุมนี้ยิงฟรีจัด มีป่ะ หมดแล้วปะ หมดหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมกระสุนจะหมดละ อ่า แล้วหนึ่งนะโอเคเข้ามาก่อนหนึ่งลูก สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ reload มีกระสุนบ่ครับโอ้ยระเบิด แม่โยนมามุมดีซะด้วย เพื่อนหน้าชุบได้นะ โอ้ทุกคนถังมาเข้ามาชุบผม <laughs> เรียกว่าเป็นไอ้นี่ให้ทีมอะ เห็นแล้วระยะไกลๆ กระสุนจะหมดแล้วเพื่อน มีใครโยนกระสุนไหมครับ ไม่มีก็ไปเองก็ได้ไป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  <laughs> หาเอาดาบหน้าก็ได้กระสุน โอ้ยโดเซอร์ อะไรโดเซอร์โอเค เรารู้ว่านายหันไม่ทันหรอก <laughs> เพราะเราเล่นมาแล้ว เกิดมาโอ้เราเกิดตรงนี้เหรอโอ้มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมีคนเหรอน่ะ อ้าวนี่ใครเนี่ย โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมถ้าจะมีอีกอะ ชุบอะไรกันนะ ชุบอะไรกันไม่ต้องชุบโอเค โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด ได้อยู่ มาเปล่า ตาย ปั๊บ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  โอ้โห โอ้โหนึกว่าหมดแล้วซ้ายก็มีไกลๆก็มี ไปขวาต่อแล้วกันฮะ ชึบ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 โอ้ระเบิดอีกแล้ว เข้ามาก่อนหนึ่งลูกเลยได้ไหม โอ้โหโยนโยนทิ้งไปโยนทิ้งไปโอเค โอเคโอ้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 โดนไหม โอ้โดนอยู่เกือบตายอยู่อ่ะ อ่าจะตายไหม <laughs> ตายก็ได้ ถ้าจะสแปมมาขนาดนี้ เฮ้ยเพื่อนยึดได้แล้วนะ ได้อยู่นะครับ โอเควาง อะไรล่ะเพื่อน ไม่เป็นไร reload ยิงมาก่อน มุมนี้ยิงฟรีอยู่ reload อุด <laughs> หน้าไม้ระเบิด ผมยังไม่ปลดเลยครับผมบอกเลย ไม่ <laughs> ได้เล่นเลยครับหน้าไม้เนี่ย ยึด point ได้แล้วครับไป point ต่อไปครับ เอ้ยทีมเราโหดจริงทีมเราโหดจริง ศัตรูวะน่ะ โอ้ เอากดผิดโอเค reload ก่อน อยู่บ้านตรงเมื่อกี้ โอ้ตรงนู้นก็มีเว้ย โอเค ดันครับ โอ้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ตายด้วยโอเค โอ้โอ้โห ระยะนี้เราสู้ไม่ได้จริงนะ เอ็ม สิบหก เลย ไปเพื่อนดันกันต่อ ข้างบนตรงนู้นมีโอเคฮะ เพื่อนดันเพื่อนดันเพื่อนดันโยนยามาก่อน ไม่โดนเลยโดนอยู่ แค่ก่อแตก
We're almost through their last defenses.
โอเควางมาก่อน โอเคเราจะเข้ามาทาง ขึ้นมาก่อน โอ้โหแล้วผมไม่ได้เล็งเลยอะ แม่เลือดเหลือเจ็ดนะ คือมันไม่เล็งมันก็เล่นก็เล่นได้นะแต่มันต้องแบบค่อนข้างเล่นระยะใกล้เลย ผมว่าเราต้องเคลียร์ขวาก่อนไหม ตีจากขวาไปดีกว่าไหม ตรงมันเยอะมากเลยอะ โอเค reload โยนยาไว้ก่อนเผื่อเพื่อนได้ใช้ โอเคมุมนี้น่าได้ใช้ไหม โอ้ทั้งคนทั้งป้อมปืนเลย reload ตาย สวยเฮ้ยมันมีช่องให้ยิงนี่หว่าช่องนี้เฮ้ยลอดช่องอีกแล้ว โอเคข้างบนมีคนโอเค โอ้ reload เข้าไปก่อนหนึ่งลูก โอเควางนี้มาก่อน เผื่อไว้ใช้เผื่อไว้ใช้เผื่อไว้ใช้ระยะนี้อุ้ยเอาจ้าจ้าฮ่าหลบไม่ได้ เพื่อเราชุบครับเฮ้ยยึดได้แล้วนะน่ะ คือเราวิ่งใส่ดิครับรออะไรล่ะฮะกระสุนก็หมดได้นะ โอเควิ่งขึ้นบนมา บนนี้เคลียร์อยู่ข้างบนนี้เคลียร์อยู่ ฝั่งนู้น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 โอเค โอเค reload อุ๊ยเอาอยู่ซ้ายบนแต่น่ายึดได้ละนะฮะ เรียบร้อยป่ะ น่าจบแล้วครับทุกคน อ่าโอเค วันนี้ก็วันนี้แล้วกันครับสำหรับ เอ็ม สิบหก A แล้วนะ เอ สี่ ป่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบนะ เออ เอ สาม หรือ เอ สี่ วะน่าจะ เอ สาม ไม่เออไม่มั่นใจ แต่เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบมากคือมันยิงสนุกแล้วก็ การลั่นกระสุนคือไวมาก เป็นอีกหนึ่ง Assault ที่ผมว่าเอามาจากภาค สาม แล้วสนุกยิงมัน มากๆนะครับผมเอาโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวขึ้น คลิปที่น่าสนใจในช่องผมตามนี้เลยนะครับผมก็ คลิปต่อไปเดี๋ยวเจอกันนะครับนี่ most kill ด้วยฮะเข้าไปคิวรัวๆ โอเค วันนี้มานี้แล้วกันครับคลิปต่อไปเจอกันตัวใหม่ครับผม สวัสดีครับ